สวัสดีครับ อี พี นี้นะครับก็เดี๋ยวมาพูดถึงการปลูกกล้วยในสวน ทุเรียนนิดหนึ่งนะครับ ถามว่าปลูกได้ไหมปลูกได้นะครับ แล้วก็ เขาจะเลี่ยงไปปลูกกล้วยกล้วยไข่เยอะนะครับ เหตุผลเพราะว่ากล้วยไข่ต้นมันจะเล็กนะครับ แล้วก็จะไม่ค่อยเกะกะในสวนทุเรียนเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าในสวนผมเนี่ยจะไม่ค่อยมีนะครับ มีแต่กล้วยน้ำว้านะครับ แล้วก็กล้วยเนี่ยนะครับ ก็จะมีประโยชน์ นะครับ มีประโยชน์แต่ก็มีเชื้อราอยู่เยอะเช่นกันนะครับ แต่ถามว่าที่สวนเนี่ยมี ทุเรียนตายด้วย กล้วยบ้างไหมนะครับ ก็ไม่มีสักต้นนะครับที่ตายด้วยกล้วยนะครับ ที่สวนจะเป็นดินร่วนปนทรายเยอะนะครับ แล้วก็เราจะตัดต้นกล้วยเนี่ยนะครับ เวลาตัด เครือเสร็จนะครับ ก็ เอา ต้นกล้วยนะครับ ไปกองไว้ที่ โคนทุเรียนนะครับ ก็จะเป็นอินทรีย์วัตถุอย่างดีนะครับ ที่ช่วยฟื้นฟู ดินที่เป็นร่วนปนทรายนะครับ ทรายอาจจะเยอะหน่อยนะครับ ก็จะทำให้ต้นไม้เนี่ยนะครับ ขาด อินทรีย์วัตถุนะครับ ขาดอินทรีย์วัตถุ อันนี้ก็ตัวช่วยนะครับ แต่ มันก็มีข้อเสียนะครับ ข้อเสียเนี่ย ถ้าเราปลูก ต้นกล้วยนะครับ ใกล้กับทุเรียนจนเกินไปนะครับ อันนี้ อันนี้ของที่สวนเนี่ยก็ประมาณ สามเมตรนะครับ สามเมตร อ่ะ น่าจะเกินสามเมตรนะครับ ประมาณสี่เมตรละ นะครับ ห่างกัน ปลูกกล้วยหลังจากปลูกทุเรียนไปสองปีนะครับ อันนี้เราไม่ได้ลงพร้อมกันเนาะ เมื่อก่อนเป็นสวนฝรั่งนะครับ ตอนที่ทุเรียนเล็กทำฝรั่งกิมจูนะครับ แล้วก็กล้วยเนี่ยจะมี ข้อเสียก็คือถ้าปลูกใกล้นะครับ จะทำให้ทุเรียนเนี่ยเสียทรงนะครับ เสียทรงหมายความว่าทุเรียนจะพุ่งขึ้นสูงอย่างเดียวนะครับ กิ่งข้างเนี่ยก็จะไม่ค่อยออกนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นต้นซ่อมนะครับ ต้นซ่อม ต้นเนี้ยนะครับ เป็นต้นซ่อม ตอนนี้ก็เริ่มโตนะครับ ต้นนี้ แล้วก็ ถ้าเราปลูกใกล้นะครับ ก็จะทำให้ ทุเรียนเนี่ยชะลูดสูงอย่างเดียวนะครับ อันนี้ข้อเสียนะครับ ข้อเสียและก็รากกล้วยเนี่ยจะรบกวนหลุมทุเรียนนะครับ ถ้าเป็นทุเรียนเล็ก อันนี้ ยืนยันนะครับที่เจอมานะครับ แล้วก็ผมเคยให้คำแนะนำกับคนที่ปลูกกล้วยในสวนไปนะครับ อยู่ที่เจ้าสวนนะครับ จะเอากล้วยหรือจะเอาทุเรียนเลือกเอานะครับ ทุเรียนจะเสียทรงก็จะสูงอย่างเดียวนะครับ กิ่งข้างเนี่ยก็จะไม่แผ่นะครับ ไม่ขยาย แล้วก็กิ่งแรกเนี่ย กิ่งล่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีนะครับ มันจะมีกิ่งแรกๆเนี่ยนะครับ เลย หน้าอกเราขึ้นไปนะครับ ส่วนใหญ่นะครับที่เจอ แล้วก็ ฝั่งที่มีต้นกล้วยรบกวนอยู่นะครับ ด้านนั้นก็จะไม่ออกกิ่งนะครับ ก็เหมือนกับปลูกทุเรียนคู่นะครับ อ่า อันนี้ข้อเสียนะครับที่ทำให้ ทุเรียนเสียทรง อันนี้ผมเตือนไว้ก่อนนะครับ สำหรับก็คืออ่าให้คำแนะนำนะครับ ดีกว่านะครับ สำหรับคนที่ ปลูกกล้วย แล้วก็ อ่ ยังไม่แก้ไขนะครับ ก็ ปลูกได้นะครับ ปลูกได้อ่ะผมเนี่ยที่สวนเนี่ยจะปลูก จะปลูกไว้ ตรงกลางเลยนะครับอ่ะ แล้วก็ใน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 ร่องทุเรียนเนี่ยจะไม่ปลูกกล้วยนะครับ ก็คือในแถวเดียวกันน่ะจะไม่ปลูกกล้วยอ่ะจะปลูกไว้หลุมกลางนะครับ อ่าปลูกไว้แถว ระหว่างทุเรียนนะครับอ่ะ ก็ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในแถวเดียวกัน อันนี้ที่ที่เราปลูกนะครับ แล้วก็ ก็เป็นเป็น อ่าข้อดีก็ช่วยในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับ เพราะว่ากล้วยเนี่ยนะครับ ช่วงที่ ช่วงที่แพงนะครับ ถ้า ถ้าเราไปปลูกช่วงที่แพงเนี่ยก็จะไม่ได้ราคานะครับ ให้ให้ปลูกนะกล้วยในช่วงที่ราคาถูกนะครับ เพราะว่า เราจะได้ราคานะครับ ก็ประมาณเก้าเดือนกล้วยนะครับ ตัดขายได้ อันนี้ ข้อแนะนำนะครับ ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายช่วยในเรื่องการ ซื้อปุ๋ยซื้อยานะครับ มาช่วยในเรื่องรองทุเรียนนะครับ แล้วก็ ก็จะไว้ประมาณสามกอนะครับสามกอ อันนี้เราไม่ได้เอาแล้วนะครับ อันนี้ไม่ได้แต่งแล้ว ก็คือจะเดี๋ยวเครือนี้แก่ก็สองเครือแก่ก็จะฟันทิ้งหมดนะครับ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยกล้วยก็แทบไม่ค่อยมีแล้วนะครับ เนี่ย พ่อเอาออกหมดนะครับ เหลือแต่ทุเรียนนะครับต้นเล็กก็จะมีต้นซ่อมนะครับ ปกตินะครับ เรื่องของ ต้นซ่อมทุเรียนนะครับ ทุเรียนโรคเยอะนะครับปกติตายทุกสวนนะครับ ไม่มีเทพไหนที่ทุเรียนไม่เคยตายนะครับ อันนี้ confirm โอเคนะครับ อันนี้เรื่องของกล้วย ระยะนะครับ ก็ลองดูนะครับ ถ้าเราแก้ไขทันนะครับ ตั้งแต่ต้นยังเล็กอยู่ทรงทุเรียนเราจะสวยตั้งแต่เล็กๆนะครับ ถ้าห่วงกล้วยเนี่ยนะครับ ผม confirm เลยนะครับ ทุเรียน ยิ่งสูงยิ่งสูงนะครับ เราก็จะเสียดายนะครับ ถามว่าทำไมสวนอื่นเขาสวยนะครับ ปลูกกล้วยเนี่ยเขาดูแลจะจัดการพวกต้นพวกกิ่งพวก กิ่งกล้วยพวกนี้ครับอ่า ลองดูนะครับ วิธีการจัดการนะครับ ผมแนะนำได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ที่เราเจอมานะครับ แต่ว่าดีที่สวนผมเนี่ยนะครับ เราปลูก กล้วยมาหลังจากทุเรียนโตไปแล้วนะครับอ่าเราเอาคือทุเรียนมีกิ่งปกตินะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ฝนจะตกแล้วนะครับ ขอบคุณครับ